เดือนจะปาออกไปเขาก็ดึงอีกตบหน้าอีกเดือนมันสู้ไม่ไหวไงตอนนั้นยังเด็กอยู่ ประมาณอายุสิบสามกว่าไง สุดท้ายเขาก็ต้องเอามือจับมือเดือนไว้ตบหน้าแล้วก็ข่มขืนเดือนเงี้ยเดือนร้องไห้แบบเสียงดังให้แม่ช่วยให้คนช่วยไม่มีใครมาช่วยเลยไม่เห็นมีใครได้ยินเลย
แน่นอนว่าคงจะไม่มีใครมาช่วย แม้กระทั่งแม่ของเดือน เพราะคนที่ขายเธอในราคา สามหมื่น บาทให้กับชายคนนั้น คือแม่บังเกิดเกล้าของเธอนั่นเอง ย้อนเวลากลับไปเมื่อตั้งแต่ครั้งเดือนอายุเพียงสามเดือน แม่ของเธอขายเธอไป แต่ไม่นานหลังจากนั้น แม่ก็ขโมยเธอกลับมา แม่ขายเธอไป แล้วขโมยเธอมาอยู่อย่างนั้นจนนับครั้งไม่ถ้วน แต่ในเวลานั้น เดือนยังเด็กเกินกว่าที่จะเข้าใจว่า แม่ทำอะไรกับเธอ
ตอนนั้นนี่ยังเด็กหญิงนี่ไม่คิดอะไรไม่เป็นว่าแม่ไม่ดีแต่แม่ง้อครั้งเดียวก็ อ่อนแล้ว
แต่หลังจากนั้นไม่นาน เดือนก็ถูกแม่หลอกอีก ว่าจะให้ไปทำงานที่ร้านก๋วยเตี๋ยว แต่แท้จริงแล้วครั้งนี้ เธอถูกขายให้เป็นหญิงบริการ
เขาก็แต่งหน้าให้ใส่นั้นให้แล้วก็ให้เดินนั่งที่คาราโอเกะมีผู้หญิงหลายคนสวยๆมากเลยนั่งกันแต่มีแต่เดือนอายุน้อยแขกเข้ามานี่ทุกคนเขาจะยิ้มกันเดือนไม่ยิ้มอ่ะ
เดือนจำต้องอยู่ในสถานบริการแห่งนั้นอย่างทุกข์ทรมาน เธอถูกบังคับให้รับแขก แต่ถ้าหากเธอยังดื้อดึง เธอก็จะต้องเจ็บตัวมากกว่าเดิม เพราะเธอจะต้องถูกมัดมือและเท้าไว้กับเตียง
เดือนทำอะไรเขาไม่ได้สู้อะไรเขาไม่ได้เนี่ย แล้วก็อยู่กับ คนจริงคนนั้น แบบ <laughs> ไม่ออก แบบข่มขืนเสร็จเขาก็ไปแล้วก็แม่เลี้ยงก็มาปล่อยเชื่อให้
นอกจากจะถูกบังคับให้รับแขก เดือนยังถูกหลอกให้เสพยาบ้า เพื่อที่จะได้มีแรงรับแขกอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
วันหนึ่งวันหนึ่งนี่มันประมาณสิบคนนะคะ มีแปดคนมีสิบสองคนแบบนี้ไม่เคยน้อยกว่านั้นนะคะไม่อยากฆ่าตัวตายมากเลย
ในช่วงเวลาที่เจ็บปวดและหมดหวังนั้น เดือนได้อธิษฐานขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า แต่ถึงแม้ณเวลานั้น เธอยังไม่ได้รู้จักกับพระองค์อย่างแท้จริง แต่พระองค์ก็ทรงตอบคำอธิษฐานของเธอ
เดือนอยู่ได้ยี่สิบห้าวัน แล้วก็มิสเตอร์มาร์ทก็มา
ไม่นานหลังจากปลอมตัวเป็นแขก คุณมาร์คจากมูลนิธิ Just Food ซึ่งเป็นมูลนิธิคริสเตียน ที่ให้ความช่วยเหลือหญิงบริการในการให้โอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยให้การฝึกอาชีพร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ได้ช่วยเดือนและเพื่อนๆออกจากสถานบริการแห่งนั้น
เป็นไปไม่ได้ถ้าไม่มีพระเจ้าก็เรารอดมาไม่ได้
ชีวิตจิตใจที่บอบช้ำของเดือนได้รับการเยียวยาจากพระเจ้า แต่ที่สำคัญ เดือนได้ตัดสินใจต้อนรับพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเธอ และแน่นอนที่สุด พระองค์ทรงประทานชีวิตใหม่ให้กับเธอ ปัจจุบัน เดือนทำงานร่วมกับคุณมาร์คและคุณคริสตา ในฐานะของอาสาสมัครที่มูลนิธิ Just Food เดือนต้องการแบ่งปันความรักของพระเจ้า ใช้ประสบการณ์ชีวิตของเธอในการช่วยเหลือหญิงสาวอีกมากมาย ที่กำลังหรืออาจจะเป็นเหมือนเธอ ให้รู้ว่าแท้จริงแล้วยังมีความหวัง มีทางออกที่ดีกว่าการเข้ามาอยู่ในธุรกิจการค้าประเวณี
We've had quite a joy in seeing her accept Jesus and uh, accept him fully into her life to impact all areas. She's gone from being a terrified fourteen-year-old to being a young woman who's growing in her confidence and in her spiritual giftings to go out and share the good news. She uh, loves to minister to children, and she's also very good with other people who have been victimized. She's very good at talking with them and counseling them.
ชีวิตที่ผ่านมาของเดือน อาจจะดูเหมือนต้นอ้อที่ชอกช้ำ แต่วันนี้พระเจ้าทรงประทานชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวังกับเดือน ถึงแม้ว่าเธอจะไม่รู้ว่าชีวิตข้างหน้าจะเป็นเช่นไร แต่เธอมั่นใจว่าพระเจ้าจะเดินเคียงข้างและทรงอยู่กับเธอตลอดไป
จากใจถึงใจ